อ่าวันนี้ช่อง KaiGail Channel นะคะ วันนี้วันเกิดนู๋เกล นู๋เกลมีขนมไปแจกเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ เป็นอะไรคะ นี่ค่ะวุ้นเค้กโดเรมอนกับโดเรมี่นะคะ นี่ป้าหวายทำมาให้นะคะ ให้นู๋เกลไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ เยอะเลย เออ เยอะเลยนี่ไงเต็มเลย เดี๋ยวนู๋เกล กินไม่หมดหรอก Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ้าวเอ้
วันเกิด
เอ้
เอาเอาเอา
เอ้